สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้ไปร้านฮั่วเซ่งฮงสาขา ศาลายา
วันนี้กระดิกพามากินร้านฮัวเซ่งฮงครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรทานกัน
ตอนนั้นสั่งต้มยำ ต้มยำกุ้งนะ
อ๋อได้
แค่นี้นะคะเครื่องดื่มนะคะ
น้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำแข็งนะคะ
แล้วก็ อันนี้ แล้วก็ปลากระพงเจียนพริกไทยสด
กระพงเจียม
พริกไทยสด
จ้ะ
แล้วป๋ากินอะไร
อ๋อ เอ่อ
หรือสั่งแยกเอา
ปลาไม่เอาเอา คือต้องเอาต้องเอาผักด้วยใช่ไหมหรือไม่ต้องเอาก็ได้
ในนี้มันมันต้องมันมันเป็นเซตข้างล่างเนี่ยมันเป็นผักที่นัดไม่กินไง
อ๋อเหรออ๋อ
หรือตอนทานตะวันผัดเต้าหู้หมูสับ
อ๋อโอเคอันนี้ก็ได้เนี่ย
น้าเต๋าอันนี้
เซ็ตเซ็ตนี่คือแปดร้อยเก้าสิบเก้า
แปดร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อโอเคเอาได้
มาเดี๋ยวอ่านให้นะ
อ่า
มีผัดผักบุ้งกะปิกุ้งแห้ง
เออแม่
ต้นอ่อนทานตะวันผัดเต้าหู้หมูสับ
เออ
ยอดมะระผัดเบคอน แล้วก็กะหล่ำปีผัดน้ำปลาหมูกรอบ
อันนี้แล้วกันอ่า
ต้นอ่อนนี้นะแล้วที่เหลือนะสั่ง
เออทานตะวันเนี่ยเอาที่เหลือนะสั่งเลย นี่ช่วงนี้เป็นอาหารเซตนะ อันนี้คือเซตนี่กี่อย่าง
มีสี่อย่างเลือกได้
อ๋อสี่อย่าง
เลือกเลือกได้อย่างละเอ่อ ชุดละหนึ่งอย่าง
อ๋อชุดละหนึ่งอย่างโอเคเลยงั้นก็สั่ง เซตนี้แปดร้อยเก้าสิบเก้า
เราเลยถือโอกาสมารับประทานเนื่องในวันพ่อแห่งชาติด้วย ส่วนเจ้ามือจะเป็นใคร ท่านก็น่าจะรู้ดีอยู่ ปกติไม่ค่อยได้ทานอาหารร่วมกัน เพราะต่างคนต่างยุ่งยุ่งเรื่องงาน วันนี้ถือเป็นโอกาสดีมาก เลยได้โอกาสเอามาแอคถ่ายรูปโชว์โชว์เพื่อนสมาชิก
ต้นอ่อนทานตะวัน ผัดเต้าหู้หมูสับ นี่เป็น เต้าหู้ผัดเอ่อยอดทานตะวัน
ฮั่วเซ่งฮงถือเป็นภัตตาคารเก่าแก่ รสชาติไม่ต้องพูดถึงเยี่ยมเชียวละ รับรองคุณภาพที่มีสาขากว่า ยี่สิบ สาขา สถานที่สวยงามถูกหลักอนามัยผู้คนมากมายในวันนี้ ส่วนรสชาติด้านอาหารจีนต้องยกให้เขาล่ะครับภัตตาคารฮั่วเซ่งฮง ยิ่งช่วงเดือนธันวานี้จัดให้มีโปรโมชั่นอาหารเซ็ต เหมาะสำหรับสมาชิกที่ไม่ได้ไปกันหลายคน
อืม นึกว่าหนังกระติก ว่ามันเป็นอะไร ประมวลผลมัน ยำสามแซ่บปลาหมึกหอยนางรมกุ้ง
แล้วก็
นี่คือยำสามแซ่บครับ อันนี้อะไรปลาทอดน้ำปลา
หืม
ปลาผมทอดน้ำปลาป่ะ
เอ่อ ปลากระพงเจียนพริกไทยสด
อ่าอันนี้คือ ปลากระพงเจียนพริกไทยสด อะไร อืม นี่เป็นต้มยำ เอ่อทะเลอันนี้กุ้งกุ้งแม่น้ำเหรอกุ้งอะไรเนี่ย
กุ้ง
กุ้งแชบ๊วย
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรโอเค นี่ ปลากระพงเจียนพริกไทยดำ
อืม
ปุ๊บเดียวไม่เหลือเลย
กระดิกเป็นกินเป็นเที่ยว ขอขอบคุณทุกการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี